สวัสดีนะคะ คณะศรัทธานะคะที่มาร่วมงานวันนี้แล้วก็กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยนะคะที่เดินทางมาไกลนะคะก็จริงๆแล้วโครงการนี้เราเริ่ม เพิ่งเริ่มเมื่อปลายปี สองพันสิบสอง นี่แหละค่ะ เหตุผลที่เริ่มที่มาที่ไปก็คือจริงๆแล้วเมื่อหกปีก่อนนะคะก็คือได้ปรารภกับหลวงพ่อที่วัดพุทธบารมีฮัมบวร์ก หลวงพ่อ ทองพูนพระครูคุณสารโสพลนะคะ ตอนนั้นท่านก็ยังไม่ได้สนใจมากแต่ก็คือพูดพูดเกริ่นๆกันไว้ก่อนพอตอนหลังนี่เราได้ไปทำบุญบ่อยๆเข้านะคะ ปีที่แล้วตอนช่วงประมาณตุลาเนี่ยได้ไปบวชกับน้องคนหนึ่งแล้วก็กับสามีด้วย แล้วได้พูดปรารภกับหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งหลวงพ่ออืมดูที่ให้หลวงพ่อด้วยนะหลวงพ่อ ก็อยากมาอยู่เหมือนกันในเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูให้หน่อย แล้วประจวบเหมาะก็คือมาเจอโบสถ์สวยมาก แล้วก็สถานที่อื่นๆที่ใกล้เคียงเนี่ยก็คือสถานที่แถวนี้ราคายังถูกอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโบสถ์เนี่ยคือยังมีการยังต้องซ่อมแซมแล้วก็ ถ้าจะซื้อนี่เขาก็อยากจะได้ในซื้อในครั้งเดียวนะคะ ทางเราตอนนี้ก่อนหน้าที่จะมา จัดงานนี้เนี่ยค่ะก็ดำเนินงานประสานงานไปทั้งไทยอังกฤษอเมริกาแล้วก็วัดในโซนยุโรปนี่หลวงพ่อท่านเป็นคนที่ประสานงานนะคะแล้วก็คงจะประสานงานไปกับทางวัดอื่นๆด้วยอีกหลายวัดนะคะ แล้วส่วนส้มนี่ก็จะประสานงานในส่วนของเนเธอร์แลนด์เองค่ะ ก็จะมีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ย วัดเธอเนี่ยหลอกลวงหรือเปล่าเป็นวัดจริงๆไหมมีใบอนุญาตไหม ทางเราก็ ได้แจ้งไปแล้วก็ได้ มีใบมีอะไรที่เป็น เป็นรูปธรรมนะคะให้ดูว่าเราเป็นวัดจริงๆเราไม่ได้มาโกหกหลอกลวงเพื่อจะเอาเงินคุณ แล้วตอนหลังนี้ก็คือโอเคก็เริ่มมีคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะตอนนี้เรามีมูลนิธิแล้วใช้ชื่อว่ามูลนิธิ วัดพุทธบารมีวัฒนธรรมไทยเนเธอร์แลนด์แล้วก็จะใช้ชื่อของเนเธอร์แลนด์เองว่า Stichting วัดพุทธบารมี ไทยเนเธอร์แลนด์ Culture ซึ่งเพิ่งจดทะเบียนไปเมื่อไม่นานนี้หรอกค่ะแล้วตอนนี้เราก็ติดต่อเจรจาขอซื้อโบสถ์แต่ว่ายังยังต้องติดอยู่ที่จำนวนเงินนะคะที่เหลืออยู่แล้วก็ ภายในปลายเดือนนี้ค่ะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เราได้ทำเรื่องนัดเขาไว้แล้วแล้วก็ทางพ่อสามีเนี่ยที่เขาเป็นคน เขาเป็นคนเนเธอร์แลนด์เองแต่เขาพูดภาษาเยอรมันได้เวลาหลวงพ่อท่านมาท่านก็ เอ่อจะมีล่ามก็คือพ่อสามีเนี่ยค่ะเขาก็จะดำเนินเรื่องให้แล้วก็ติดต่อประสานงานให้ด้วยคือไปอำเภอเราก็ จะบอกว่าเรื่องภายข้างหลังเนี่ยเรื่อง เรื่องข้างหลังเนี่ยคือมันเยอะมาก ตัวเราเองก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันตอนที่มาทำนะคะพอคิดว่าอุ้ยนิดเดียวเองเรื่องสร้างวัด มันไม่ใช่อะไรเยอะเลยขอนิดนึง
แต่ความจริงแล้วเรื่องราวยืดยาวนะคะไม่ใช่ว่าตั้งแต่ที่เริ่มต้นมีความคิดแล้วก็หาสถานที่อะไรจนถึงตอนนี้เนี่ยกี่เดือนกี่ปีแล้วส้ม
เอ่อ ถ้าบอกว่าหาสถานที่จริงๆอะนะคะ
ค่ะ
หาสถานที่จริงๆเพิ่ง ตั้งแต่ประมาณตุลาลงมาค่ะตุลาสองพันสิบสองอะนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็คือหาไปตอนแรกหาไปประมาณห้าสิบเจ็ดสิบสถานที่อะค่ะ
โอ้เยอะมากเลย
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบสถานที่ค่ะ
ค่ะ ก็หาในเขตที่ในเมืองของสตัดคานาวหรือว่าในเขตของโครนิเงินตรงนี้
เอ่อตัวนี้คือหาทางทางเหนือของเนเธอร์แลนด์ค่ะก็หามาตั้งแต่โครนิงเกน
ค่ะ
เลกสเนกวินสโคเทนเฟนดัมมุนเซนดัมเบียตา เอ่อเบลเนนนิวเบลเนนวอล
จำได้หมดเลยนะคะ
มุสเซลคานาล สตัดคานาลค่ะ
ไปหาแถวแถวอัมสเตอร์ดัมมั่งสิคะ
อาจจะไกลไปนิดนึงนะคะ
เนาะอ่ะโอเคแต่เท่าที่ฟังมาคือตอนนี้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่สำเร็จลุล่วงไปแล้วก็ได้สถานที่ตอนนี้แน่นอนหรือยัง
สถานที่ตอนนี้นะคะก็มีความมั่นใจอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ ความจริงแล้วก็สำเร็จแล้วค่ะที่ไหนคะ
เรานะคะก็ยังค่ะที่เราก็ต้องเซ็นสัญญาแล้วก็เงินปัจจัยที่เหลืออีกเล็กน้อยอีกนิดหน่อยค่ะที่เราจะต้องยังจะต้องดำเนินการต่อค่ะ
ค่ะ และเป็นที่โบสถ์นั่นหรือเปล่าที่เมืองเมสคานาว
ค่ะ ที่โบสถ์นี้ค่ะ
โอ้ค่ะสีสวยดีมากเลย
เพราะว่าไปดูมาหลายสถานที่แล้วที่โบสถ์ค่ะที่โบสถ์นี้จะสวยที่สุดแล้วแต่ว่าความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะอย่าลืม
ก็ตกลงตรงนั้นแน่นอน ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เราก็ยังไม่รู้จะนาทีต่อไปที่จะเกิดขึ้นพี่ก็ขอกล่าวว่าในฐานะที่ไม่ได้มีใครตั้งเป็นตัวแทนนะคะแต่ว่าตั้งใจมาเต็มที่เลยทั้งที่หมอกก็ลงแล้วก็มาคนเดียวนะคะดิฉันอยู่ที่เมืองอัลมีร์ใกล้ๆกับทางอัมสเตอร์ดัมก็สองชั่วโมงกว่าสวอลโลก็แถวแถวแถบนั้นนะคะก็ทิศทางเดียวกัน มาเพื่อที่ตั้งใจแล้วก็แน่วแน่เลยนะคะว่าจะนำข่าวนี้เนี่ยไปบอกกับเพื่อนๆและลงใน YouTube SuwannaphoomShow นะคะ กิจกรรมของในวันนี้เพื่อที่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้ทราบกันทั่วประเทศนะคะถึงข่าวดีตรงนี้ว่าพยายามเนี่ยส้มนะคะเนาะว่าเนี่ยจะจะพยายามที่จะตั้งวัดไทยทางเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์ ส้มทราบใช่ไหมว่าเนเธอร์แลนด์เรามีวัดไทยกี่แห่ง
ก็มีอยู่สองแห่งนะคะ
ใช่
จะมีอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมชื่อว่าวัดพุทธวิหารนะคะ แล้วก็อยู่ที่วอลไวท์ชื่อว่าวัดพุทธเออพุทธารามค่ะ
ค่ะ พุทธารามความจริงแล้วชื่อของวัดพุทธวิหารนะคะเขาจะชื่อว่าวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม
ค่ะ
แต่เนื่องจากจากที่ว่าตอนครั้งแรกเลยอ่ะอยู่อัมสเตอร์ดัมแต่ความจริงแล้วตอนนี้ถ้าเผื่อว่าท่านไปนะคะวัดไม่ได้อยู่อัมสเตอร์ดัมวัดอยู่ที่เมืองลอนส์เมียร์ ไม่ไกลไม่ไกลจากทางเหนือเหนือของอัมสเตอร์ดัมนิดนึงค่ะใครไปที่นั่นก็ได้แล้วที่นั่นความจริงแล้วก็มีโครงการที่จะซื้อสถานที่ที่จะทำวัดเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เป็นแค่อาคารในลักษณะเป็นบ้านแล้วก็อาจจะยุ่งยากเวลาที่มีคนมาแห่กฐินมีอะไรต่ออะไรซึ่งว่าก็มีปัญหามาบ้างเหมือนกัน ค่ะในแง่นั้นก็ขอดีใจด้วยแล้วก็เท่าที่ฟังเนี่ยพี่ว่าอย่างน้อยพี่ก็ดีใจแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเหลือแค่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วโครงการก็ได้คืบหน้าไปเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีคนถามพี่หลายคนว่าเอ๊ะวัดนี้เป็นอะไรอะไรยังไงดิฉันก็บอกเขาแล้วฉันคิดว่าสำคัญในเมื่อต้องมาดูเองนะคะแล้วถ้ามีคนถามก็จะได้ไปบอกต่อได้เพราะว่าดิฉันจะไปทำกิจกรรมบ่อยมากเลยที่วัดพุทธวิหารแล้วก็วัดพุทธารามนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เขาก็จะมีงานวันมาฆบูชาเหมือนกันของวัดพุทธวิหารซึ่งจัดที่ในกรุงอัมสเตอร์ดัมที่เฮดเวร์ทิอาเตอร์ค่ะดิฉันก็จะไปที่นั่นเหมือนกันไปทำคลิปและทำ YouTube เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ไว้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีโอกาสได้ไปก็มาดูอย่างเช่นในงานวันนี้ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับบุญในครั้งนี้ของน้องส้มด้วยนะคะ เห็นถึงความตั้งใจจริงนะคะ เพราะพวกเราก็ติดใจเหมือนกัน เพราะพวกเราก็ถามเหมือนกันว่าส้มเป็นใคร นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามามาด้วยใจนะคะ แล้วมาครั้งนี้เป็นเหมือนวัดที่มาดูแลน้องนะคะ แล้วก็ขอ
น่าชื่นชมมากเลยค่ะเห็นแล้วอบอุ่นเหมือน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอยู่บ้านเราเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอ
นะบรรยากาศ
ยินดีด้วยนะคะว่าถ้าเกิดพวกเราได้ลงใน YouTube นะคะในของ YouTube สุวรรณภูมิใช่ไหมคะ
SuwannaphoomShow ค่ะ
SuwannaphoomShow นะคะ เพราะวันนี้พวกเราขอนำเสนอนะคะ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยของวัด
ใช
พุทธบารมีนะคะ
่